พี่ไม่ต่อแล้วหนูจะเอาอะไรกิน แต่ทุกวันนี้ก็เลี้ยงตัวเองอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจจะให้โครงการอาหารกลางวันพัฒนาก็อย่าลืมแวะมานัมเบอร์นายบ่อยๆนะคะ ฮะ ไม่เล่นละ <laughs> ก็คือว่าแฟนคลับนัททิวเนี่ยยังไม่ค่อยได้มาแบบว่าป้วนเปี้ยนที่ร้านใช่ไหมแฟนคลับนัทต้อนนี่เขาแบบว่ามาแบบว่าติดใจเลยทีเดียวนะคะ มาบ้างอะไรบ้างไง เอ้าก็นี่ไงก็แฟนคลับนัททิวมาเกือบทุกวันเลย ข้างบนน่ะอะไรนะ อะไรนะมี login ใหม่สำหรับเข้าแบบว่าของนัททิวด้วยใช่ป่ะ จะไปเราไม่ว่าแต่อย่ากลับมาหาแล้วกัน ไปให้ดีไปให้ได้ถ้าไม่ได้อย่ากลับมา แต่เพลงนี้จะลองให้พวกพี่ฟังนะ ฟังพัดลองดีๆนะ
อยากลองถ่ายไหม
เธอ
ลองถือแบบหนูมองตรงเนี้ยให้เห็นนะให้เห็นคน
ก็ คงจะรู้ดี
อย่าเอานิ้วบังกล้อง
ว่าชีวิตของฉัน ฉันยอมทุ่มเท
มือนี่ลอง
ที่ใคร
ลองอย่างนี้เดี๋ยวเจ๊ทำให้ดู
ให้เธอหมดหัวใจ และจะไม่มีทางให้ใครมากมายอย่างนี้ ฉันไม่ท้อไม่หวั่น ขอให้รู้เธออยู่ ฉันก็พร้อมจะสู้กับทุกอย่าง ทางจะไกลเท่าไร กับเธอจะไม่ยอมห่าง ขอให้เธอ สัญญาจะอยู่กับฉัน อย่าปล่อยมือฉันไปไหน ไม่ว่าอะไรก็ตามเจ็บปวดชอกช้ำแค่ไหนจับมือฉันไว้ ตลอดเวลา อย่าปล่อยมือฉันได้ไหม ถึงฉันจะมีน้ำตา ก็จะขอยืนยันว่าฉันจะอยู่กับเธอ มา อีกนานสักเท่าไหร จะไม่ขอมีใคร เข้ามาอยู่แทนที่เธอ ฉัน จะอยู่ข้างๆเธอ แม้รักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น ฉันไม่ท้อไม่หวั่น ถ้าเขารู้เธออยู่ ฉันก็พร้อมจะสู้กับทุกทุกอย่าง ทางจะไกลเท่าไหร่ กับเธอจะไม่ยอมห่าง ใคร ให้เธอสัญญาจะอยู่กับฉัน อย่าปล่อยมือฉันได้ไหม ไม่ว่าอะไรจะมา เจ็บปวดชอบช้ำแค่ไหนจับมือฉันไว้ตลอดเวลา อย่าปล่อยมือฉันได้ไหม ถึงฉันจะมีน้ำตา ก็จะขอยืนยันว่าฉันจะอยู่กับเธอ ไม่ว่าอะไรจะมา เจ็บปวดชอบช้ำแค่ไหนจับมือฉันไว้ตลอดเวลา อย่าปล่อยมือฉันได้ไหม ถึงฉันจะมีน้ำตา ก็จะขอยืนยันว่าฉันจะอยู่กับเธอ ก็จะขอยืนยันว่าฉันจะอยู่ กับเธอ